วีดาสวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุภูสกุลค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปทำการแสดงในค่ำคืนวันนี้นะคะเข้ากับสิมาเติมพลังก่อนด้วย อันนี้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ได้อะไรกินเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
นี่หมด
มาค่ะเชียบอืมตำส้มตำอืมพี่น้อง มาเลยค่ะพี่น้องค่ะตำส้มตำส้มผักค่ะพี่น้องส้มผัก ปิ้งไก่ลวกผักผักสดๆค่ะส้มตำค่ะ ขนมจีนค่ะพี่น้องอ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะทักทายพี่ทักทายน้องทักทายกันค่ะพี่น้องค่ะ มาด้วยค่ะส้มตำยั่วๆมาค่ะพี่น้องส้มผักค่ะแล้วก็จะคนคนหมดหลายหลายมาเลยค่ะพี่น้องค่ะตำซัว
ตัวอื่นแล้วเนี่ย
ยายยายตา มาแม่
บอกว่าปิดน้ำอย่าเฮ็ดจังซี่ลูกขึ้นมาแล้วก็ลูกลงไปห้วยก่อนอาบน้ำก่อน
แซ่บหลายมาเลยครับพี่น้องตำบักหุ่งกับส้มผัก
บ่ได้กินตั้งโดน
ประกอบอันแซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง ตำมะกอค่ะตำมะกอส้มผักข้าวปุ้น ส้มผัก ส้มผักแซ่บๆพี่น้อง ส้มผักคั่นเองค่ะ ส้มผักคุณยายคั่นเองแซ่บๆมาได้อครับพี่น้องค่ะ ผู้ใดมา
ป้าแม่สวัสดีค่ะ
เป็นยัง
เอียปวดหัวเวียนหัวผสม
บ่กินข้าวมากินข้าวได้กินยาเลยแล้วก็ทำ หลับปวดหัว
กินยาแล้วก็ผสม
เรื่องเอากินข้าว แม่บอกให้กินข้าวเช้าแน่กินบ่กิน เล่นแต่โทรศัพท์ อันนี้ปิ้งไก่นะ เอากินหัว แม่นละว่าผู้ใดมา ที่แท้มันหลานสาว ปวดหัว
จ้ะ
อย่าเบิ่งโทรศัพท์บัดนี้ให้กินยาเด้อบัดนี้
จ้ะ
มาได้ครับพี่น้อง ตำส้มข้าวปุ้น ตำส้มขนมเส้น
ต้มผักครับ
ส้มผักแซ่บเนาะ
โอ้ยตำบักหุ่งบาดนี้
อืม
บ้าอำลำ
ลำลำเนี่ยบะแม่นนะ มันก้อย
อืม
แซ่บคักเนาะขนมเส้นเส้นใหญ่ดี
พากันย่างเล่นนำมาเยอะอยู่บัดทีนี้ก็เลยปวดหัวขึ้นมาเลย
อืม ไปนอนห้ามเบิ่งโทรศัพท์
จ้ะ
นอนพักผ่อน บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำในมื้อแลง
แต่กี้ อั่น เอกก็ได้ไปกับย่านั่น เห็นแต่ป้าแม่น่ะย่าง เอกไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะ เอเห็นป้าแม่
ไปเอาเงินน้ำยาไปซื้อยาเด้อ
จ้ะ
ยาแก้ไข ให้สมผักแซ่บแฮง โดนๆได้กิน
มันเป็นปีแล้วบ่
ปู่เป็นคนเฮ็ด
อีหลีเดะ เมื่อบ้านก็บ่ได้กิน
ลวกผักโขม
อืม
ฮอดก็บ่ได้เรียนเขาพากันเล่นกีฬา
อืม มาเด้อครับพี่น้อง
แซ่บ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับอันข้าวปุ้น ส้มผัก
หมุนน่ะมันเลยอยู่จั่งใดเห็นมือเขียว
กินข้าวกินข้าวได้ไปหากินยา
จวดจ๊าด
ผักซีมั้ง ก่อนเราสิไปทำการแสดงมื้อแลงเราต้องเติมพลังก่อน ด้วยส้มตำกับขนมจีน
<laughs> ท้องห้องจะโจก
มาแล้วครับพี่น้องแซ่บหลายตำบักหุ่งฮะ ส่วนผัก ส่วนผักกาดกับส่วนผักเสียนบวกกัน
วิตามิน หอย
เอาปั้นข้าวให้มา แซ่บหลายพี่น้อง อืม มาหาซื้อยาแก้ไขให้หลานเด้อแม่ง
โอ้ยมันสลอแม่งสิล่ะ
มันปวดหัวเพิ่น
นี่หาเลี้ยงจากหมาเข้ามาเท่านั้น
บ่แม่นอีหล่าปวดหัว
เบิ่งดูอ่านดูอีไรว่าผงสาวหัวมันแม่นบ่มันแม่นขี้หมวดติ
คิมก่อน
อือ ไปเตรียมมันให้หยัง
ครูมาส่งมาหั่น
ตัวมันไปกันเลย
อีหล่าบ่ได้ตั๋ว
รู้จักมันมันย่านเขาไปเบิ่งมันย่านไปเบิ่งหมอลำก่อนมันหั่น
บ่แม
ขี่รถ
่น
นี่อีหยัง
อีหล่าก็เชื่อแม่อยู่ตอนที่แม่บอกว่าไปสองทุ่มไปสองทุ่ม
มันบอกอี รู้จักหมด มันตัวไผมันตัวคุณ
ก็อีหล่าบ่ได้ตั๋วอีหล่าปวดหัว
ปวดหัวก็ไปกินยา
กี่ตัวกูนี่ตัว ก็บักเหม็นตัวก็คูนตัวตัว
อีหล่าว่าแบบ
อ่ะโอเคแล้วกันพี่น้องเดี๋ยว เอาไว้ตำนี่ นะคะเดี๋ยวเตรียมของก่อน เดี๋ยวพบพ้อกับแม่นางตองอูในคลิปหน้า ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อการแจ้งเตือน โอเคเผ็ดไรพี่น้องกินน้ำก่อนเอาไว้สำเร็จแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะไป